คลิปนี้ผมต้องการพิสูจน์เอ่อสินค้าว่ามันจริงหรือเปล่า ผมก็ไม่ได้เชื่ออะไรมากหรอกครับ แต่ผมว่าอยากรู้จริงๆว่ามันจริงหรือเปล่า ใครไม่เชื่อก็แล้วแต่ครับผม ผมจะมาทำคลิปพิสูจน์นะครับว่ามันจริงนะฮะ จริงไม่จริงไม่รู้มาลองดูกันนะครับ เอ้ย แกยากแกเย็นเว้ย มาครับผมจัดทรงผมก่อนนะครับผมไอ้เหี้ยโอเค นะครับผม คือมันก็ไม่เข้าทรงหรอกครับผมผมก็ตัดฉากออกไปแล้วกันเพราะมันนานนะครับผมโอเคมากินกันเลยนะครับผม อ่ารสชาติมันก็จะแบบมันๆออกเหมือนกินนมนะครับไอ้เหี้ยกัดไปดังป๊อฟันไม่หักแล้วนั่น สุดสัปดาห์ผ่านไปโดยประมาณไวเหมือนโกหกโอเคเดี๋ยวผมจะลองวัดด้วยตลับเมตรดู เพิ่งไปธุระแล้วกลับมา เนี่ยได้ประมาณนี้ครับ เออ ไหนวะ น่าจะ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับ ผมวัดได้ประมาณนี้ครับ ร้อยห้าหกร้อยห้าเจ็ด ร้อยห้าแปดนะครับผมวัดได้ร้อยห้าแปดนะจากตอนแรกผมสูงร้อยห้าสิบสี่นะครับ ก็สูงขึ้นมาสี่เซนนะฮะ ถือว่าดีเลยนะเดี๋ยวผมจะลองวัดใหม่ดู ห้าเก้าครับ โอ้ my god ได้ร้อยห้าเก้าจริงนะครับ ได้ร้อยห้าเก้านะครับร้อยห้าเก้านะครับ โอ้สูงขึ้นมาตั้งห้าเซนนะ โอเคของมาเพิ่มอีกกล่องนะแกะปั๊บ โอเค มา มา ได้มาละอีกกล่องนึง เวลานี้เนี่ยผมก็จะกินยายาวไปเลยนะครับผมจนครบหนึ่งเดือนก็จะไปโผล่ประมาณตอนแปดกุมภาพันธ์นะครับผมปีนี้เนี่ยแหละครับผม ซึ่งผมก็จะพอกินเสร็จแปดกุมภาพันธ์ผมจะกินอีกประมาณถึงเดือนที่หกนะครับผมแต่ตอนนี้อยู่ในช่วงแปดกุมภาพันธ์นะครับผมผมก็จะตัดไปตอนนั้นเลยแล้วกันนะครับไว้มันโกหก ประมาณ นะครับ ร้อยหกสิบเอ็ดนะเพิ่มขึ้นมา เอ่อสองเซนในเดือนเดียว นะครับผม โอเคไป ไปเดือน อืมเดือนต่อไปนี่น่าจะเดือนที่หกนะครับว่าจะมาสูงกี่เซนกันนะฮะ ตัดไป ครึ่งเดือนของปีนี้เลยแล้วกันไป อันนี้ก็เป็นการเกริ่นข้างต้นก่อนนะครับ อันนี้คือวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนะฮะวันที่ผมถ่ายคลิปเอ่อ คลิปแบบว่าที่ผมบอกว่าจะหกเดือนข้างหน้าเนี่ย อันนี้มันผ่านปามา เจ็ดแปด เดือนเลยนะฮะ โอ้อันนี้ก็เป็นข้อผิดพลาดของตัวผมเองนะที่ผมไม่ ได้ซื้อยามากินต่อเรื่อยๆนะฮะ ก็หยุดช่วงหนึ่งนะฮะ และ สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันไม่ได้สูงขึ้นเลยนะครับ ก็เลยเกิดเป็นเอ่อ การยืดเวลาออกไปนานมากครับ แต่เราก็มาดูกันต่อเนาะ ก็ วันนี้ก็เราอยู่ใน อ่าเดือน ที่เจ็ดนะครับ เดือนกรกฎาคมก็เกือบจะเข้าเดือนที่แปดแล้วก็ ผ่านมาเกือบสองเดือนนะฮะ คือแบบผมตั้งเป้าไว้ว่าจะหกเดือนเนาะ แต่นี่มันเลยมาประมาณเจ็ดเกือบแปดเดือน คือผมให้เหตุผลว่าขี้เกียจทำคลิปครับ สอง ยา อันนี้เพิ่งได้มาวันนี้นะ คือผมคิดแบบมันไม่แบบผมไม่มีตังค์ที่จะสั่งมากินนะฮะ เรื่อยๆ แล้วก็ช่วงที่ผมกินอยู่ ครู่หนึ่งเนี่ยคือ กินยาวเลยนะผมไม่สูงขึ้นนะฮะ ผมก็เลยคิดว่าเก็บไปก่อน เดี๋ยวเรามาเริ่ม เดือนใหม่เลยดีกว่า ซึ่งผมขออัปเดตส่วนๆก่อน ตอนนี้ก็ ขึ้นมาแค่เซนเดียวนะฮะ หรือหนึ่งร้อยหกสิบสองนะฮะ ถึงเออคือผมวัดเนี่ย วัดไว้นานแล้วนะฮะ นานมากนะ ตอนนี้ผมก็ ยังไม่สูงขึ้นนะฮะ เดี๋ยว เอ่อ ช่วงนี้เงินฟูนะ จะกลับมากินแบบต่อเนื่องเลยดิ หืม ใหม่แกะกล่อง โอ้ แพ็กเกจจิ้ง สวยงาม อืม นี่นะฮะ อ่าครับ ตอนนี้ก็จะอยู่ในช่วงการพากย์ยาวๆเลย เพราะว่าในคลิปเนี่ยไม่มีเสียงผมนะ อันนี้ก็คือก่อนจะกินผมก็จะโชว์ยาก่อนที่ผมเทออกมา อันนี้ก็คือผมจะกินเป็นนมเสริมเข้าไปด้วยนะ เป็นการเสริม calcium นะครับ โอเค อันนี้ก็ผ่านมาสองธันวาเลยนะ โคตรยาว นี่ครับ อันนี้มาเริ่มจากแกะกระปุกก่อน แล้วก็กินยัดปากเข้าไปนะฮะ แล้วก็กินนมต่อนะฮะ ยังไม่หมดอีกนะ หลังๆก็จะไม่เห็นแล้วนะ เพราะว่า <laughs> ตังค์ไม่เหลือ <laughs> ซื้อนมมาแดกบ่อยเกินนะฮะ ไอ้เหี้ย อันนี้คือตั้งกล้องในตู้เย็นเลยนะแม่ง คือแบบ ไอ้ภาพออกมากากก็ไม่แปลกนะ อันนี้ว่าห้าธันวาแล้วนะ โคตรไวเลย ในแต่ละวันเนี่ยก็คือจะกินแล้วก็ยืดด้วย แต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายตอนยืดไว้นะฮะ อันนี้คือนมหมดแล้วนะ ก็ใช้น้ำเปล่าแทนนะฮะ นะครับ โอเค ต่ออีกวันหนึ่งนะครับ บางวันไม่ได้ถ่ายเนี่ย คืออาจจะไม่ได้กินหรือว่าลืมนะฮะ โอเค อันนี้หกธันวานะครับ เทยาวมาก่อนแล้วก็โชว์ให้ดูนะฮะ อืม ไอตัวยาเนี่ยครับ รสชาติมันจะมันมันนมนมนะฮะ มีแบบความหวานนิดนึงนะครับ แต่ส่วนมากก็จะมันนะฮะ ก็กัดแล้วก็จะแตกในปากนะครับ อันนี้คือเจ็ดธันวานะฮะ ก็ผมพยายามถ่ายถี่ๆนะครับ เพราะเพราะว่า ไอ้บางทีไม่ได้กินอะไรเงี้ย หรือว่าบางทีก็อาจจะลืมนะ คือต้องพยายามถ่ายบ่อยๆให้ทุกคนได้เห็นว่าในทุกวันนี้คือแบบผมกิน เอ่อ ยังไงทำยังไงบ้างนะฮะ อันนี้คือผมจะกินในช่วงเวลาประมาณห้าทุ่ม เพราะว่าผมนอนช่วงเวลาห้าทุ่มนะ แม่งนอนโคตรดึกเลย โอ้โห อันนี้ก็มาที่เก้าธันวาแล้วนะฮะ แกะออกมาก่อนแล้วก็โชว์ยานะฮะ อืม อันนี้ก็พยายามกรอกมานะ แม่งเกินนะ โอเค เนี่ยครับ โชว์ยาก่อนเล็บแม่งก็โคตรยาวนะครับ ไม่ได้ตัด โอเค โชว์โป้มาหนึ่งทีมา สิบเอ็ดธันวาครับ โอ้โห โคตรไวเลย อ๋อ ไอ้เหี้ยกล้องเบี้ยว อันนี้ก็คือแบบ ไอ้ ประตูตู้เย็นมันเบี่ยงไปเบี่ยงมาครับ อันนี้ก็โชว์ยา แล้วเล็บก็โคตรยาวด้วยนะ แม่งไม่ตัดวะตอนนั้น โอเค มา นี่ครับ โชว์ยา กินครับ วนไปอย่างนี้เรื่อยๆครับ วันที่สิบสามธันวาแล้วนะฮะ อันนี้ก็ โชว์ยาเหมือนเดิมแล้วก็โชว์เล็บแล้วก็กิน คือแบบแม่งวนไปอย่างเงี้ย โอเคมา อันนี้หลังๆก็คือจะเป็นการยืดร่างกายแล้วนะฮะ โอเค ปกติเนี่ยผมจะยืดทุกเช้าเลยนะ แต่ว่าผมไม่ได้ถ่าย อันนี้วันที่ สิบสี่ ธันวานะครับ ก็ยืดเสร็จ ก็ตอนกลางคืนก็มากินต่อนะฮะ ซึ่งผมจะยืดแบบทุกๆการตื่นตื่นนอนเลยนะครับ อันนี้คือยืดไป ยืดเนี่ยจะช่วยให้กระดูกเราคลายตัวออก เราจะสูงขึ้นนะฮะ นี่ผมก็โอ้โห แม่งขยันจริง มา สิบเจ็ด ธันวานะฮะ ก็กินแล้วก็ยืดนะฮะ วนไปอย่างนี้แหละ <laughs> กินแล้วก็ยืด กินแล้วก็ยืดนะฮะ อือหือ มา สิบแปด ธันวาแล้วนะฮะ โคตรไวเลย อันนี้ก็คือ ผ่านมาจะปีใหม่แล้วนะฮะ อีกประมาณ ยี่สิบ วันกว่า อ่ะ ทีนี้ก็หยิบยาแล้วกรอกใส่ปากนะฮะ โห แล้วแม่งเล็บยังยาวอยู่ คือแบบ อืม เมื่อไหร่จะตัดวะ โอเค อันนี้แกะกล่องออกมานะครับ เขย่าขวดนะฮะ นี่ครับยา แล้วก็กรอกเข้าปากครับ ตื่นเช้ามาก็ยืดนะฮะ ยืดแบบยืดทุกวันเลยนะฮะ มันจะช่วย นอกจากคืนกินยาแล้วเนี่ย เราต้องยืดนะครับ นี่ครับ มันถึงจะช่วยให้ความสูงเพิ่มขึ้นได้นะฮะ โอเค วันนี้วันที่ ยี่สิบ ธันวานะฮะ โอ้โห กล้ามโคตรแน่นเลย เอ้ย ก็วัน ก็วันเดียวนี่วะ กูจะพูดทำไมวะ โอเค อันนี้คือเม็ดยาหรือเม็ดสุดท้ายแล้วนะฮะ อือหือ มา ยี่สิบเอ็ด ธันวา ตื่นมายืด ยืดเสร็จแล้วก็กินนะฮะ แต่อันนี้ก็คือผมจะถ่ายแค่ตอนยืดแล้วเท่านั้นนะ เพราะว่ายาเนี่ยมันหมดแล้วจริงๆครับ ก็มา ยืดนะผม อีเมลนี่ก็เดินวนไปมานะ ชอบมากวน โอ้โห <laughs> แมว มาครับ ยี่สิบสอง ธันวา ยืดแต่ละท่า โอ้โห สู้ชีวิตครับ โอเค วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ นะฮะ อันนี้ก็คือสั่งยามาใหม่นะฮะ โอเค เอ้ย ใช่เปล่าวะ อันนี้น่าจะเหลือเม็ดสุดท้ายหรือเปล่า เอ้ย ตอนแรกผมเหลือ ผมนึกว่าเหลือเม็ดสุดท้ายเลยนะ โอ้โห อันนี้คือแบบกูพากย์สดเลย ไม่มีสคริปต์ไม่มีอะไรเลย มาวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ครับ เหลือเม็ดยาสุดท้ายแล้วครับ กินไปหมดแล้วก็หลังจากถัดจากมานี้นะก็คือจะยืดร่างกายอย่างเดียวเลยนะครับ โอเค ก็การยืดเนี่ย คือถ้าเราไม่ยืดเนี่ย เราจะไม่สูงขึ้นเลยนะครับ กินยาอย่างเดียวมันก็ไม่ทำให้สูงขึ้นได้นะครับ ต้องออกกำลังกายคลายกระดูกด้วยนะครับ เออ โอเคครับ สวัสดีครับฟู แล้วก็สวัสดีปีใหม่ ซึ่งรู้ไหมว่าที่ผ่านมาเนี่ยประมาณ มันผ่านมาประมาณ สองเดือนแล้วนะครับ คือตั้งแต่ที่อัดคลิปล่าสุดไปตอนประมาณ ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนเนี่ย คือแบบไม่ไม่ได้อัดต่อเลย หรือยี่สิบแปดก็ไม่รู้นะ แล้วก็ ผ่านมาตอนนี้เดือนกุมภาพันธ์วันที่สิบแล้วนะ คือแบบ คือเพิ่งมานึกได้ว่า เอ้ย ลืม ลืมตัดคลิปนี่หว่า คือผมกะจะลงช่วงแบบปีใหม่ เพราะว่าหนึ่งมกราเลยนะ แต่ว่าไอ้เชี่ย แบบเพิ่งมานึกได้ ผมก็ใช้เวลาตัดคลิปไปประมาณอาทิตย์หนึ่งมั้ง เออ ตัดนิดเดียวนะ แบบว่าตัดแบบตัดไปตัดไปอะไรเงี้ย ได้มาลงแบบ YouTube วันที่ สิบกุมภาพันธ์ ก็มา ดูกันว่าตอนนี้ผมสูงเท่าไหร่แล้วนะ โอเค ขออนุญาตตั้งกล้องนะ ไอ้ที่ผมใช้วัดเนี่ยก็จะเป็น ตลับเมตรนะฮะ เพราะผมไม่มีที่วัดเลยโดยเฉพาะนะ โอเค มา ร้อยหกสิบสามนะ เดี๋ยว เท่าไหร่วะนะ ร้อยหกสี่ ชี้ ร้อยหกสี่ เอาตามตรงนะ สองศูนย์ผมตอนนี้น่าจะอยู่ราวๆประมาณ ร้อยหกสิบสี่ ร้อยหกสิบสาม นะฮะ ซึ่งอันนี้ก็เป็น เวลาประมาณบ่ายสามแล้วนะ ก็ไม่แปลกใจที่ส่วนสูงมันจะลดจากเดิมนะ เพราะว่า มันเวลาตอนกลางคืนเนี่ย ถึงตอนนี้ยังยังไม่กลางคืน แต่ว่าเวลามันก็ล่วงเลยผ่านมา ตอนนี้ ก็ บ่าย บ่ายสามนะฮะ มันก็เลยอาจจะแบบ เออส่วนสูงลดลงมานิดหน่อยนะฮะ เริ่มจากตอนแรกเนี่ยคือสูงร้อยห้าสิบสี่ผ่านมาปีหนึ่งสูงขึ้นมาสิบเซนนะฮะ มันเยอะป่าวะ คือถ้าผมแบบไม่พึ่งไอเนี่ย มันจะสูงเท่านี้หรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ แต่ว่าน่าจะจริงนะ เพราะว่าตอนแรกอะผมประมาณร้อยห้าสิบแบบ ร้อยห้าสิบเป๊ะๆเลยนะ แล้วก็พอเอ่อกินยามาประมาณสูงมาร้อยห้าสิบสี่ ร้อยหกสิบสี่ แบบมันบางทีนะมันมันพรวดแบบพรวดเลยอะภายในหนึ่งสองเดือนสามเดือนเนี่ย ซึ่งพออายุประมาณ สิบสี่แล้วเพิ่งมาสิบสี่เนี่ย มันมันผ่านไปประมาณหลายเดือนหลายเดือนหลายเดือนนะมันก็ไม่เพิ่มสักที ถึงตอนนี้นะมันเพิ่งเพิ่มขึ้นมาหนึ่งเซนนะ ประมาณตอนนี้ผมก็ยังสิบสี่อยู่ แต่ว่าปีนี้ยังเข้าสิบห้าแล้ว ก็ว่าการทดลองของผมเนี่ยผมให้ ห้าสิบห้าสิบแล้วกันนะ มันอาจจะจริงนั่นแหละ แต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่า คือมันมีผลจากตัวยามา ด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า แต่โดยส่วนตัวผมคิดว่า <coughs> น่าจะ มีผลแหละนะ ผมก็ขอปัดให้มัน มีผลจริงๆแหละกับยา calcium เนี่ยนะ แต่ ก็ยา calcium เนี่ย คือถ้าเรากินกินวันละเม็ดหนึ่งพอแล้วก็นมเสริมอะไรไป คือแบบมันไม่ได้สูงขึ้นไวขนาดนั้นนะ แถมแบบมันอาจจะทำให้ calcium เนี่ยมันเกินแล้วมันน่าจะแย่แหละ ก็ <coughs> ถ้าถ้าใครอยากมาลองก็ ดูเงินตัวเองแล้วก็ ดูความแบบพร้อมความอะไรของตัวเองก็ ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรละไอ้ช่างแม่งเหอะเอาถือว่า ยาเนี่ยมันมี ความที่แบบ มันน่าจะได้ผลแหละนะ ก็ ขอให้ทุกคนไปพิจารณาเอาก็ขอบคุณถึงที่ดูมาถึงจนตอนนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับ โอเคเจอกันครับ